มุ่งมั่นค้นหาบุคลิกภาพ รักษาสัจจะ ภาคเพียรบากบั่น เคารพผู้อื่น ละเว้นพฤติกรรมรุนแรง วิถีทางการฝึกฝนร่างกายและจิตใจ วิถีแห่งคาราเต้โด จากบันทึกในอดีตคาราเต้โดได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 ซึ่งในสมัยนั้น ชาวอาทิตย์อุทัยและชาวจีนได้มีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในแถบหมู่เกาะริวกิว ซึ่งในขณะนั้นศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูจากประเทศจีน ได้เข้ามาเผยแพร่และผสมผสานกับป้องกันตัวของชาวเกาะริวกิวจนกระทั่งพัฒนาการเป็นศิลปะแนวใหม่ ซึ่งเรียกกันว่าโทเดะบ้าง เทะบ้าง เคมโปบ้าง บางทีก็เรียกว่าโอกินาวาเตะ หรือนาฮาเตะก็มี ต่อมาในราวปี 1609 หมู่เกาะริวกิวได้ถูกยึดครองโดยไดเมียวชิมาสึแห่งตระกูลซัตสึมะ และประกาศให้ชนชาวเกาะทุกคนห้ามมีอาวุธในครอบครองเพื่อป้องกันการลุกขึ้นต่อต้าน จากเหตุการณ์นั้นเอง ชาวหมู่เกาะริวกิวทุกคน จึงได้หันมาพัฒนาศิลปะการป้องกันตัวอย่างจริงจัง กระบวนท่าการต่อสู้ป้องกันตัวที่แสดงออกนั้น ดูเหมือนจะเป็นการทดแทนเสมือนหนึ่งเป็นอาวุธที่ใช้มือเปล่าแทน ซึ่งเชื่อกันว่าส่วนหนึ่งเป็นการผสมผสานจากสำนักดาบของตระกูลซัตสึมะ ที่เน้นหนักในการฝึกสอนให้เอาชนะคู่ต่อสู้ โดยใช้กระบวนท่าฟันในดาบเดียว ซึ่งก็เป็นเทคนิคกระบวนท่าหนึ่งที่พัฒนามาเป็นศิลปะการต่อสู้ของคาราเต้ ที่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังในสมัยนั้น หลังจากนั้นศิลปะการต่อสู้แบบคาราเต้ก็ได้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น และได้แบ่งกลุ่มการฝึกสอนแยกออกเป็นหลายกลุ่มหลายสำนัก แต่ที่เป็นมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับกัน และมีรากฐานเชื่อมต่อจนถึงยุคปัจจุบันนี้ ก็จะเป็นคาราเต้ในกลุ่มของสำนักโกจูริว โชโตกัน วาโดริว และชิโตริว ซึ่งในปัจจุบันทั้ง 4 สำนักได้ดำเนินการเปิดการฝึกสอนอยู่ทั่วไปในนานาประเทศ ในส่วนของประเทศไทย โกจูริวและโชโตกัน จะเป็นค่ายฝึกสอนคาราเต้ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าคาราเต้โด โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสองสำนักจะอยู่ในสังกัดของสมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศไทย และขึ้นตรงต่อสหพันธ์คาราเต้แห่งโลก หรือ World Karate Federation ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากการกีฬาแห่งประเทศไทย โกจูริวในอดีตซึ่งถือได้ว่าเป็นประวัติความเป็นมาของกีฬาคาราเต้ที่มีผู้นิยมฝึกหัดเป็นส่วนใหญ่ เริ่มจากการพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของชาวเกาะริวกิวที่มีการฝึกสอนกันอยู่อย่างแพร่หลายในขณะนั้นและที่เป็นที่รู้จักกันดีมีชื่อเสียงก็คือหมัดแห่งนาฮาหรือนาฮาเตะ ในบรรดาผู้ที่สนใจฝึกหัดและทุ่มเทศึกษาอย่างจริงจังนั้นก็คือท่านอาจารย์มิยากิโชจุน ซึ่งท่านได้เริ่มต้นฝึกหมัดแห่งนาฮาในขณะนั้นด้วยอายุเพียง9 ขวบใช้เวลาทุ่มเทฝึกซ้อมจนสามารถเข้าใจได้อย่างดีเยี่ยม แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีความบกพร่องไม่สมบูรณ์ของหมัดแห่งนาฮาอยู่บ้าง ต่อมาเมื่อท่านมีอายุได้ราว 16-17 ปี ท่านก็ได้เดินทางไปเมืองฟูเกียนประเทศจีนและได้นำเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้มาใหม่มาผสมผสานพัฒนานาฮาเตะเดิมปรากฏเป็นศิลปะวิชาการต่อสู้แขนงใหม่ และได้ตั้งชื่อว่าโกจูริวซึ่งหมายถึงสายน้ำการต่อสู้ที่มีพลังทั้งความแข็งแกร่งและนุ่มนวลอ่อนไหว อาจารย์มิยากิยังได้พัฒนาศิลปะการต่อสู้คาราเต้ในแบบของโกจูริวขึ้นมาอีกโดยสร้างศิลปะที่เรียกว่าคาตะซึ่งเป็นกระบวนท่าที่ดัดแปลงจากการต่อสู้ รวบรวมเอาพื้นฐานการฝึกซ้อมที่มีทั้งการชกการเตะการปัดป้องตลอดทั้งการเคลื่อนไหว ทั้งในเชิงลุกและรับมาเป็นท่าลำทั้งนี้ท่านได้จัดแบ่งท่วงท่าออกเป็นคาตะซันชินซึ่งหมายถึงความแข็งแกร่งในการจู่โจม และคาตะเทนโชความอ่อนช้อยในยามที่จะปัดป้องหรือตั้งรับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของคาราเต้โดแห่งสำนักโกจูริว
คือครั้งแรกเกิดที่ริวกิว ปัจจุบันนี้เป็นเรียกว่าโอกินาวะจังหวัดโอกินาวะที่ญี่ปุ่น ประมาณ500 ปีก่อน เรียกว่าแพะ หมู แล้วก็ มาจากประเทศจีน เป็นกุงฮู ผสมกัน ช่วงนั้นมีสองชนิด นาฮาเตะกับชูริเตะ และ ปัจจุบันนี้เป็น ประมาณ50 ปีก่อน ย้ายมา จากริวกิวถึง เมืองใหญ่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ปัจจุบันนี้เรียกว่า คาราเต้
คาราเต้โดในแบบโกจูริวในยุคของท่านอาจารย์มิยากิได้มีการเผยแพร่และรู้จักกันดีอยู่แต่ในโอกินาวะเท่านั้น ในระยะเวลาต่อมาในช่วงปี 1920 ศิษย์เอกของท่านอาจารย์มิยากิโกเจนยามากุชิซึ่งปัจจุบันถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งของวงการคาราเต้แห่งโกจูริว ท่านได้นำเอาศิลปะการต่อสู้แบบโกจูริวเข้ามาเผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่นและเปลี่ยนจากชื่อเรียกคำว่าคาราเต้ที่หมายถึงศาสตร์ของการต่อสู้มาเป็นคาราเต้โดที่เน้นความหมายให้เป็นกีฬามากขึ้นและได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปี 1922 ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมีการเปิดโรงเรียนฝึกสอนจัดตั้งเป็นสมาคมคาราเต้โดแห่งประเทศญี่ปุ่นขึ้นในเวลาต่อมา และหลังจากนั้น จากการที่มีผู้ฝึกสอนมากขึ้น จึงได้จัดตั้งเป็นสมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศญี่ปุ่น หรือ Japan Karate Do Federation และเพื่อควบคุมมาตรฐานการฝึกสอน ตลอดจนการแข่งขัน ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก ปัจจุบันจึงได้จัดตั้งเป็น World Karate Federation หรือสหพันธ์คาราเต้โดแห่งโลกขึ้นในที่สุด สำหรับการเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2500 คาราเต้โดได้ถูกเรียกขานโดยคนไทยในขณะนั้นว่ามวยญี่ปุ่นได้มีการสาธิตเผยแพร่ให้รู้จักกัน โดยการนำไปประกบคู่ชกระหว่างมวยไทยและมวยคาราเต้โดของสนามลุมพินี แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในการเผยแพร่นัก เนื่องจากมีข้อจำกัดของกติกาการแข่งขัน แต่คาราเต้โดก็สร้างความจดจำเป็นที่รู้จักในนามศิลปะการต่อสู้แขนงหนึ่งในขณะนั้น จวบจนกระทั่งในราวปีพุทธศักราช 2508 คาราเต้โดได้มีโอกาสเปิดตัวในที่สาธารณะอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในการจัดการแข่งขันยูโดระดับมัธยมศึกษาของกรมพละศึกษา นักศึกษาในสโมสรโรงเรียนช่างกลปทุมวัน ได้นำออกคาราเต้ซึ่งแสดงโดยเซอิจิ มุคารามิ ออกแสดงเป็นการสาธิตต่อหน้าพระที่นั่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ตลอดจนบุคคลที่ไปถวายการเข้าเฝ้า และได้ร่วมรับชมการแสดงในครั้งนั้น พระองค์ทรงทอดพระเนตรด้วยความสนพระทัยยิ่ง ทรงตรัสสอบถามเรื่องราวความเป็นมาของกีฬาคาราเต้โดกับผู้เข้าเฝ้า และชื่นชมว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีและน่าสนใจอีกแขนงหนึ่ง และต่อจากนั้นจึงเป็นนิมิตหมายอันดีต่อกีฬาคาราเต้โด คาราเต้โดเริ่มเป็นที่สนใจของคนไทยมากขึ้น และมีการเริ่มฝึกสอนกันอย่างจริงจังกันมากขึ้น จนได้รับการจัดตั้งเป็นสมาคมฝึกสอนคาราเต้โดในเวลาต่อมา และในปีพุทธศักราช 2511 คาราเต้โดได้มีโอกาสพิเศษอีกครั้ง โดยได้แสดงการสาธิตต่อหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในงานชุมนุมสมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างสูงของสมาคมคาราเต้โดในขณะนั้น คาราเต้โดเริ่มเจริญขึ้นเป็นลำดับ และในที่สุดได้จัดตั้งเป็นสมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศไทย ขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2519 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกหัดศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบคาราเต้ อันจะนำมาซึ่งการสร้างพลานามัยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง เสริมสร้างบุคลิกภาพ ความอดทน ความประพฤติอันดีงาม รู้รักษากฎระเบียบวินัย อันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม และเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ให้กับสมาคมที่มีวัตถุประสงค์เดียวกัน ตลอดจนเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเภทคาราเต้โด ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งในเวลาต่อมา สมาคมสหพันธ์คาราเต้โด ได้จัดให้มีกิจกรรมฝึกสอนพิเศษให้กับสถานศึกษาและบุคคลที่สนใจทั่วไป อย่างเช่น ในปีพุทธศักราช 2523 เปิดสอนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ปีพุทธศักราช 2525 เปิดการสอนให้กับบุคคลทั่วไปที่หมู่บ้านสหกรณ์คลองกุ่ม และที่สำคัญในปีพุทธศักราช 2527 ได้ทำพิธีมอบคาราเต้โดสายดำกิตติมศักดิ์ให้กับพลเอกเปรม ตีนสุรานนท์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น โดยประธานสหพันธ์คาราเต้โดแห่งโลก มิสเตอร์ซาซากาวะทำหน้าที่เป็นผู้มอบ สมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศไทยยังเป็นสมาชิกของสหพันธ์คาราเต้แห่งโลกและสหพันธ์คาราเต้แห่งเอเชียแปซิฟิก พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการจากสมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ในปัจจุบันการฝึกซ้อมของนักกีฬาคาราเต้โดนอกจากที่สมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศไทยแล้ว ยังมีชมรมคาราเต้โดอีกหลายแห่ง ที่ฝึกสอนทั้งในรูปแบบของโกจูริวและโชโตกัน สมาคมโชโตกันแห่งประเทศไทยนั้นเป็นอีกสมาคมหนึ่งที่มีผู้นิยมฝึกกันมากไม่น้อยไปกว่าคาราเต้ในแบบโกจูริวปัจจุบันมีสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคาร CB House เลขที่ 77-95 ถนนอำนวยสงครามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร สมาคมโชโตกันเป็นสมาคมที่ได้รับการรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและขึ้นตรงกับสมาคมสหพันธ์คาราเต้โดแห่งประเทศไทย ทั้งนี้สมาคมยังได้จัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันที่สำคัญในระดับประเทศร่วมกับสมาคมสหพันธ์คาราเต้โดและการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เสมอ อย่างเช่นการแข่งขันซีเกมส์การแข่งขันเอเชียนเกมส์และการแข่งขันโชโตเวิลด์คัพแชมเปี้ยน ซึ่งสมาคมได้จัดส่งนักกีฬาไทย 9 คนเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาคาราเต้โดในแบบโชโตกันให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับโชโตกันระดับโลก
น่าทึ่งจริงๆนะครับสำหรับกีฬาคาราเต้โดในเมืองไทยที่ให้ประโยชน์แก่ทุกเพศทุกวัย